สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเทื่อหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่โฮมเพิ่นไปซื้อของตลาดมาขาย เดี๋ยวพาย่างไปบ้านพ่อใหญ่โฮม บ่ไกลพี่น้อง ระยะประมาณจัก 40-50 เมตร เห็นรถเพิ่นแล่นมาว่างั้น พ่อใหญ่โฮมไปตลาดไปซื้อของมาขาย เป็นกับข้าว ขายกับข้าวอยู่ในบ้านนั่น มีรถแล่นมาคน
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตก มันกำลังครึมๆ ซื่อๆ ดอก เห็นพ่อใหญ่โฮมมาจากตลาด มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนะครับพี่น้อง โอ้ย อากาศมืดเนาะมื้อนี้เนาะ ครึ้ม พี่น้อง ของมาจากตลาด พี่น้องอยู่เขตแถวบ้านหนองเงินฮ้อย แถวตำบลนากระแซง พี่น้องมีโอกาสได้แวะมาครับ หลายเด้พี่น้อง กับข้าวเพิ่นซื้อมา หลายอย่างหลายแนว
อันนี้พ่อใหญ่เดียวมานั่ง
หอยแซวเลยพี่น้อง ได้ยินว่าเพิ่นมาแล้ว เพิ่น ปกติแถวบ้านเฮานี่ แต่สมัยก่อน คันว่าอยากได้แนวกินนี่แบกเสียมลงท่งเลยเนาะ ถือสวิงไปแต่ก่อน คุมื้อนี้ได้ยินข่าวแล้วเข้ามาในบ้าน เข้ามาตลาด
70 6 7 70 บาท
นี่แหละพี่น้อง มีหมากแตงโมหน้าฝนก็มีนะพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่หวานแฮง เพิ่นขายตำบักหุ่งพร้อมเลย เดี๋ยวจักมื้อสิมานั่งกินตำบักหุ่งนำเพิ่นนี่
ตำปลา ตำ
ตำสมปี ว่าแม่นสิตำบักหุ่ง ตำสมปีบัดนี้
ไปเรื่อยๆ ตำ
ตำสมปีใส่วัตถุสิ่งทุกอย่าง
เพิ่นมาซื้อก็ทยอยไปทยอยมา ไปแล้ว กลับแล้ว ผู้เพิ่นซื้ออีกผู้หนึ่ง แล้วผมก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง คันเส้นทางตัวนี้แล่นออกไปทางบ้านเตย ชิงนิ่ง บาดตีกลับมาอีก แวบไปด้านเชียงทิศตะวันออกไปเส้นทางวัด ก็สิออกไปทางบ้านนากระแซง ออกไปทางบ้านหนองแต้ ออกไปทาง เพิ่นบ่ได้ขายมาโดนเติบพี่น้อง ปิดห้าง กำลังมาเปิดใหม่อีกมื้อนี้ มีบักเขือ มีบักเขือ มีบักแตง พี่น้องเลยไปซื้อกัน บักแตงโม บักถั่ว อันเพิ่นมีอันนั้น มีตำบักหุ่งนำ ตำบักหุ่ง มาเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่ง มีแนวกินได้หลายอย่าง บ่ได้ขายโดนเติบ ขึ้นฮอดผู้ซื้อหลายเติบได้สองหันเนาะ <laughs> วิเจพิษ <laughs> เจพิษ
เด้อ มาซื้อขนมเด้อ
เฮ็ดเฟืองเด้อ เด้อ เฮ็ดเฟืองเด้อ
ขนมก็มี
ต้มยำ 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 ลาบเป็ด ลาบเป็ดเลย
ซื้อโลดกินโลดเด้อพี่น้องของมื้อ พอแล้วมันแล้วมันขนม นี่พี่น้อง มีปลาทู ปลาทู มี เฮ็ดมาขายนำบ้านเฮาเนี่ยมันดีแนวหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้เสียค่ารถค่าเรือไปอำเภอเนี่ย มันก็อยู่หน้าทางแนวนี้นำ แต่ว่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีนะพี่น้อง อากาศบ่ค่อยดีปานใด เพราะว่ามันครึ้ม แสงแดดบ่ค่อยมี พาเบิ่งท่านแล้วครับบ้านพี่น้อง ส่วนมันยากนำเพิ่นไปฉีดวัคซีนพี่น้องไปฉีดวัคซีนโควิดบาดนี้ก็มาไข้ ยาเขาเจ้าดีดอกแต่ว่าเฮาต้านทานบ่ไหวเฮาเลยไข้ก็เลยพักไปอยู่ช่วงหนึ่ง
2 เดือนกว่าแล้ว
ประมาณเดือน2 เดือน พี่น้องผู้ซื้อกินผู้ซื้อกับข้าวกับน้ำผู้ซื้อแนวกินแนวอยากก็โอ๊กบาดบ่มีผู้มาขายให้ ก็เลยจำเป็นก็อยู่ดีมีแห้งแล้วก็ไปซื้อมาขายอีกคือเก่าอย่างนี้ก็ได้ กำลังกลับ กำลังเอาของออกมายายถ่าพี่น้อง
ต้มยำปลาหมึก
อันนี้ต้มยำปลาหมึกพี่น้อง
ลาบเป็ดต้มเป็ด เห็ดเฟืองเห็ดเฟือง
เพิ่นมีเฮ็ดเฟืองพร้อม มาขายเฮ็ดเฟืองยามฝน แต่ว่าเฮ็ดเฟืองมันเฮ็ดเฟืองปลูกแล้วว่าบ่แม่นเฮ็ดเฟืองเกิดน้ำเฟืองเด้อพี่น้อง
โม่กระแดงจึงคือมาโอ้ย
โถ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งสีบักโม่บัดนี้
โม่แดงจึงคือ
บักแตงโมพี่น้องฟ้าโถ่
โอ้ยมา 20 20นี่แดงจึงคือ
หน่วยละ 20 บาท
กินเด้อบัด
หน่วยละ 20 บาทหน่วยละ 20 บาท
ไล่สดแล้วมากินกิน ว่ามันสิเน่าบ่เน่ามันเน่าออกบ่ถึงกันเน่า
จิ้มกินให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นอยากเบิ่งนี่ว่ามันแดงๆนี่มันแซ่บมันหวานส่ำใด
จ่อย
อันนี้บ่ได้นัดกันไว้เด้กินเบิ่งแล้วก็ให้เว้าเบิ่งว่ามันหวานหรือบ่หวาน บ่หวานก็ว่าหวานแน่เนาะอยากให้ผู้อื่นมาซื้อเนาะ <laughs> แต่ว่าเว้าไปตามความจริง ว่าไปตามความจริงแหละพี่น้องบ่พันตัวกันหรอกนะครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่โฮมเราจิ้มกินเบิ่ง ว่ามันแซ่บมันบ่แซ่บมันหวานมันบ่หวานบักแตงโมนะครับ เดี๋ยวเสียมาถ่ายใกล้ๆกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอากินมึงกินมึง
ว้าวเยี่ยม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 
เอ้ยหวานแล้ววะ หวานเนาะแสดงว่าหวาน
เอาดีเนี่ย แล้วขึ้นมาเลยโมเอาน้ำบักหนัก
เอาในรับปิดโมเบลเวิร์ดเอาน้ำมันต้องถุง
มันขายแนวกินก็ต้องแล้วใจคนนี่พี่น้อง พี่น้องแล้วคนมา
ในทางเราก็ได้กินดิบได้หลายเลยเด้อ
มัน
เปิดช้าง
เดี๋ยวพี่น้องผมสิพามาเบิ่งอยู่ในถังเย็นเพิ่นมา
นี่แล้วทางเนี่ย
ทางนี้เพิ่นขายตำบักหุ่งพร้อม ขายตำบักหุ่ง ปลาแดก ภาษาไทยเพิ่นปลาร้าปลาร้าปรุงเองปลาแดกปรุงเอง เฮ็ดด้วยฝีมือเจ้าของเองโอ้ยมันอาจสิ บ่แจ้งแห้งนะพี่น้องเนาะเอ้า ให้พี่น้องเบิ่งในถังเนาะ เป็นของเย็น ของเย็นนี่อยู่ในถังใส่น้ำแข็งไว้
เอาไปทั่วบ้านเอาทั่ว
แล้วก็เดี๋ยว เบิ่งถังต่อไป
ทั่ว
มีหลายถังเลย
ทางนั้นมี
ตัวนั้นมีทั้งหลัง
เนี่ยตัวนี้มีหมักถั่ว กำลังเริ่มมาขายใหม่คือว่าน่ะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ บักถั่วใส่ถุงแช่เย็นไว้อย่างดีพี่น้องผู้สิซื้อก็มาเปิดถุงเอาเลยนะครับ โอ้ยส่วนของซื้อของขายล่ะ นี่ละพี่น้องบ้านเฮาคู่มือนี่บ่จำเป็นสิไป แบกสวิงลงทงบ่จำเป็นสิไปแบกแหลงห้วยล่ะ อยากกินปลาก็มาซื้ออยู่ในบ้าน อยากได้บักพริกก็บ่ต้องไปปลูกยาก ซื้อมาขายกัน นี่บักพริกดิบบักพริกปีนี่อันนี้บักพริกปีพี่น้อง มันนี่จังบักพริกเดือน บักพริกปีบักพริกเดือนอันนี้เห็ดเฟือง มื้อนี้มารีวิวมื้อนี้มารีวิว ของตลาดพญโฮมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พี่น้องผู้อยู่เขตใกล้
ใส่กรอกก็ได้ใส่กรอกก็ได้ใส่กรอกใส่กรอกไส้กรอกไส้กรอก
เออใส่กรอก
ครบบ่
ใส่กระกอกพร้อม
กรอกหมูแบบอร่อย อบมาอบนะ
ผมสิบ่รีวิวโดนดอกพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ในๆพ่อคิดฮอดคิดถึงกันดีๆนี่แหละนะครับ ผมสิ ให้พี่น้องเบิ่งนิดหนึ่งเกี่ยวกับ การ ขายตลาดนะครับ ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้ง สำบายดีสวัสดีครับ